แม้สถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบัน ได้กลับมาแพร่ระบาดในรอบที่ 3 อีกครั้ง พวกเราชาว U2T ก็ยังคงดำเนินภารกิจ และสู้ภัยโควิดในชุมชน เพื่อให้ชุมชนได้รับทราบข้อมูล และสามารถประเมินสถานการณ์โควิด -19 ได้ทันที โดยที่ทีมตำบลได้ประชุมปรับแผนการทำงาน และกำหนดแนวทางภารกิจพิเศษโควิดวีคขึ้น ทีมตำบลของเราได้ทำภารกิจแบบบูรณาการ ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชน โดยมีคณะทำงานจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี และบัณฑิต นิสิตนักศึกษา รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ ทีมตำบลได้ลงพื้นที่ดำเนินภารกิจโควิดวีคก้าวต่อไปสู้ภัยโควิด โดยได้วางแนวทางในการทำงาน แบ่งเป็น 2 กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมที่ 1 เป็นกิจกรรมเชิงรุก โดยเน้นการเข้าไปเคลียร์พื้นที่สาธารณะ การทำความสะอาดเพื่อป้องกัน และการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคในบริเวณพื้นที่ต่างๆ ทีมตำบลจะกำหนดมาตรการและการเตรียมความพร้อมการใช้พื้นที่อย่างปลอดภัย ให้ความรู้แก่ประชาชน สำรวจความต้องการและจัดหาอุปกรณ์ นับเป็นสิ่งสำคัญที่จะควบคุมเชื้อไวรัสได้ กิจกรรมที่ 2 เป็นกิจกรรมเชิงรับ ทีมตำบลได้ร่วมกันศึกษาหาข้อมูล ทำความเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน พร้อมทั้งเผยแพร่ข้อมูลและแนวทางปฏิบัติก่อนและหลังการฉีดวัคซีน ให้ชุมชนมีความรู้ในการตัดสินใจที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันฉีดวัคซีน เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 ทั้งยังเป็นการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับชุมชนบ้านเกิดได้อีกด้วย
พวกเฮาชาว U2T อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆ วัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ทุกมื้อนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน นอกจากนั้นยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศไทยของเฮา เข็มฉีดยาบ่ได้น่าย้านอย่างที่เฮาคิด เพื่อตัวเฮาเองและคนที่เฮาฮัก
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องได้ทางเพจ U2T ตำบลบ้านนา ขอบคุณครับ